สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดในเรื่องของเกาต์ค่ะ โรคเกาต์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในโรคที่ทำให้ข้ออักเสบจากการที่มีเรื่องของกรดยูริกในเลือดสูง หลายคนพอทราบว่าตัวเองเป็นโรคเกาต์นะคะ ก็เลี่ยงที่จะทานไก่ คิดว่าไก่ทำให้ยูริกในเลือดสูง แล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดข้อตามมา แต่ความจริงแล้วคนที่เป็นโรคเกาต์นะคะ สามารถทานไก่ได้ เพียงแค่ต้องเลือกส่วนที่เหมาะสม แล้วก็วิธีการปรุงอาหารที่ถูกต้องนะคะ โรคเกาต์นะคะ ก็มีสาเหตุหลักๆ ก็คือเกิดจากการที่อ้วน น้ำหนักเกิน แล้วก็ในคนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากๆ เป็นระยะเวลานานๆค่ะ ทั้งสองปัจจัยนี้ค่ะ ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้กรดยูริกในเลือดสูงขึ้น ทำให้เกิดการสะสมยูริกบริเวณข้อ แล้วก็ทำให้เราเกิดอาการปวดข้อตามมานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่เป็นโรคเกาต์ถ้าจะทานไก่ก็ต้องเลือกไก่ให้เหมาะสมนะคะ เป็นสิ่งสำคัญเลย คนที่เป็นโรคเกาต์นะคะ ควรเลี่ยงทานหนังไก่ ปีกไก่ แล้วก็ไก่ทอด เพราะว่าจะเพิ่มไขมันแล้วก็ทำให้กรดยูริกสูงขึ้น ส่วนที่ทานได้ก็คือเป็นส่วนของอกไก่ ไขมันต่ำ โปรตีนสูง แล้วก็ยูริกต่ำด้วยค่ะ ควรเลือกปรุงอาหารโดยวิธีที่ไม่ใช้น้ำมัน เช่น การย่าง การนึ่ง หรือการต้มแทนการทอดนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะช่วยลดการสะสมของยูริกในเลือดได้ค่ะ สรุปนะคะ คนที่เป็นโรคเกาต์ทานไก่ได้ แต่ต้องเลือกในส่วนที่ไขมันต่ำ โปรตีนสูง แล้วก็กรดยูริกต่ำ นั่นก็คืออกไก่นั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการปรุงอาหารโดยการต้ม นึ่ง ย่าง แทนการทอด เพื่อลดความเสี่ยงในการเพิ่มของระดับยูริกในเลือด รวมถึงช่วยควบคุมอาการ แล้วก็ลดการเกิดข้ออักเสบในโรคเกาต์ด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ